สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ต่ายมาอัปเดตแปลงผักให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ตอนนี้ต้นบวบที่ปลูกไว้นะคะ ออกดอกแล้ว นี่นะคะ ดอกสีเหลืองนะ ออกเยอะเลยค่ะทุกคน ก็ดูว่ามีพัฒนาการที่ดีเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ต้นบวบนะคะ เขาก็เลื้อยขึ้นตามค้างผักได้ดีมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ วันนี้ก็มาอัปเดตให้ดูนะคะ เมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็มีพวกแมลงนะ มาผสมพันธุ์นะคะ คือมาเขามาตอมๆตามดอกอะทุกคนก็เลยคิดว่าอ่ะโอเค เป็นสัญญาณที่ดีมากๆเลยนะ เนี่ยค่ะ มาถ่ายให้ดูนะคะ เนี่ยแล้วดูตรงเนี้ยเลื้อยขึ้นไปแบบสูงมากๆ แล้วก็เลื้อยไปที่ต้นสะเดาเลยนั่นนะคะเลื้อยเขาขึ้นไปเองตามธรรมชาติเลยอะทุกคน ก็น่าจะปล่อยให้เขาขึ้นไปแล้วอะนะคะ เขาก็ขึ้นไปแล้วอะเนาะ เนี่ยค่ะ ออกดอกนะคะ งามเลยทีเดียว แล้วก็มาอัปเดตทางนี้กันต่อนะคะ เป็นต้นถั่วฝักยาวนะทุกคน หลังจากที่ได้ออกดอกแล้วนะคะ เขาก็ออกผลมาให้เราแล้วนะคะ นี่ แต่ว่ายังไม่อวบนะ เพิ่งเริ่มออกนะคะ ทางนี้ค่ะ นี่ พัฒนาการนะคะ การเปลี่ยนแปลงมาให้เราเห็นแล้วค่ะ นะคะ แล้วก็มีจุดอื่นๆอีกนะคะ นี่ นี่เห็นไหมคะ นี่ทางโน้น ถั่วฝักยาวนะคะ ดูโอเคมากๆนะคะ พัฒนาการดีมากๆนะคะ นี่ค่ะ กิ่งนี้ค่ะ เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะไปอยู่ตามด้านนอกแบบนี้นะคะ นี่ ชุดนี้อุดมสมบูรณ์มากๆนะ ต้นถั่วฝักยาวนะ อันนี้แต่ก็จะปล่อยให้เขาเลื้อยไปเองตามธรรมชาติเลยนะคะ นี่บวบอยู่ตรงนี้ แต่ปลูกบวบในล้อยางด้วยนะคะ บวบก็กำลังเลื้อยดีเลยค่ะ เท่าที่สังเกตนะ ถ้าใบเขาใหญ่เนี่ยจะโอเคมากค่ะ เนี่ยใบใหญ่ๆอย่างเงี้ยคืออุดมสมบูรณ์มากๆค่ะ นี่ค่ะ แต่ว่าทางนี้คือใบเล็กนะทุกคนเนี่ยใบเล็กคือก็เป็นลักษณะนี้ เนี่ยคือใบเล็กนะคะ เขาก็จะไม่ค่อยอุดมสมบูรณ์นะแต่พอเป็นใบใหญ่ก็คือโอ้โหดูดีเลยนะคะ เขาก็จะเลื้อยๆขึ้นไป นี่ค่ะ ถั่วฝักยาวนะคะ เลื้อยๆมาแบบนี้อ่ะเราก็ช่วยๆเขาหน่อย ให้เขามาเกาะตามค้างผักตามอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าเขาได้เกาะได้จับ เขาจะไปไวค่ะทุกคนนะคะ เราก็ต้องช่วยๆเขาหน่อยนะ เนี่ยเป็นเป็นเป็นกระจุกเลยอ่ะเขาพันๆกันเองแบบเนี้ยนะคะ เราก็อ่ะช่วยเขาหน่อย ให้เขาเกาะ เดี๋ยวเขาจะหาทางไปของเขาเองนะคะ นี่อย่างเงี้ย อ่า อย่าให้เขาออกนอกลู่นอกทาง อ่ะ ก็ให้เขาอยู่อย่างนี้ อุดมสมบูรณ์เลยนะคะ ดูใบก่อนค่ะทุกคน เนี่ย ต้นถั่วฝักยาวค่ะ งามเลยนะคะ วันนี้ต่ายก็มาถ่ายพัฒนาการให้ชมกันนะคะ ต้นบวบและต้นถั่วฝักยาวเนาะ คลิปนี้ก็สั้นๆค่ะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ